สนใจมากๆครับ อืม แต่ว่าตอนนี้มันไปไม่ได้ หรือไปได้ อยากเจอกันแล้วนะ เมื่อไหร่อ่ะ <coughs> เมื่อไหร่นะ อีกนานนะ คือเดี๋ยวนี้ต้องหาเรื่องเถียงแล้วครับ ไม่ใช่หรอก คืออยู่ด้วยกันบ่อยไง อยู่ด้วยกันนานเข้านานเข้ามันก็ ไม่มีเรื่องจะพูดกัน ก็เลยหาเรื่องเถียงครับ เขาบอกซ้าย อ่ะเราบอกขวาดีกว่า เผื่อจะมีอะไรที่มันต้องคบคิดกัน Thank you เมื่อคืนนี้ เขาตบกันในห้องน้ำครับ ฉันชื่อบุษบา นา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  นะฮะ ในผับใช่ไหมครับ แต่ว่าคืนนี้ไม่ได้ตบใครนะครับ คืนนี้เรามาดูวอลเลย์บอลไทย ตบวอลเลย์ดีกว่าครับ ไปหลายรอบแล้วนะ อยู่แม่ฮ่องสอนนะครับ ที่แม่ฮ่องสอนมีอะไรนะ เดี๋ยว มีถั่วชนิดนึงอ่ะ ที่ชื่อถั่วมัลลาบ้า ชื่อมัลบ้ามั้ง เคยกินปะ นี่มาฮู้เตือนะมาเดี๋ยวนี้ก็ มันไม่ได้เกือบเตือ นั่งง่อมคนเดียวนี่ คิงเหรอกินยัง ผมชมเขาตลอดแหละ ชมจนเขาไม่เชื่อเนี่ย ตอนนี้คืออยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเรื่องนี้เขาทำการบ้านเยอะมาก แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจ แล้วมันก็ออกมาดีจริงๆ ดีมากๆ เฮ้ย เฮ้ย ก็มีหลายคนน่ะบอกว่าเขาเห็นน่ะ เห็น เห็น แต่จริงๆตัวผมก็มีประสบการณ์เหมือนกัน แต่ว่า อืม อืม ที่ไปซื้อนานมากแล้วครับ ก็คือไปซื้อที่ร้านคิโนะคุกิมิยะนะฮะ ก็ไปแล้วก็ไปคนเดียวเลย แล้วก็ไปเหมามาเลย สี่สิบแปด เล่ม แล้วก็ถือแบกกลับรถ ตอนแรกไม่คิดว่าจะหนักขนาดนั้น ก็ต้องพยายาม ต้อง โอ้ ก็มีเอ่อร้านที่มี B อ่ะ B อะไรนำหน้านะ เออ แล้วก็ แล้วก็ออนไลน์ก็มีนะ ออนไลน์ก็มี ที่ ที่ ที่เป็นตัว L L ตัว S ก็มี มี มีทุกที่อ่ะ มันคือ หนังสือครับโอ้เออเออหนังสือครับ แล้วก็แผ่นเสียงครับ